สวัสดีอาสวัสดีครับอาลุง Santa ยังไม่ได้กลับไปมหานครของอาลุง Santa นะยังเที่ยวเยาวราชอยู่ที่อ้อตุกจีนี้นะครับผมวันที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนาะจะเกิดอะไรขึ้นเปิดไพ่แบบสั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 บเดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปดูกันเลยละกัน ลัคนามังกรอันแรกบอกว่าได้เป็น Queen of the Staff นะครับผมราชินีแห่งคทาเนาะโอ้โหอาเหล่ามาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของอาเหล่ามาเองเนาะวัน อังคารออกมาเป็นอะไรเอ่ย เป็น Knight of Swords นะครับผมอัศวินเนาะอ่าก็ต้องจัดการนู่นนี่นั่นผมตัวเป็นอัศวินเมื่ออาเหล่ามาสั่งแล้ววันอังคารอัศวินต้องทำวันพุธออกมาเป็น The Judgment นะครับหรือว่าเป็นเอ่อ Confusion นะครับผมก็คือเป็น The Judgment ไพ่ใบที่ ยี่สิบ เนาะก็การประกาศการพิพากษานะครับ ก็วันพฤหัสออกมาเป็น Page of Staff นะครับผมก็เป็นมหาดเล็กคาถาและวันศุกร์ออกมาเป็น The Lover นะครับผม The Lover อ่าทำในสิ่งที่รัก วันนี้เราจะเพิ่มเติมให้ว่าในวันที่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยดาวมันอยู่ที่ไหนนะครับ สังเกตดูว่าวันที่ ห้า เนี่ยดาวจันทร์เนี่ยมันไปกระตุ้นอยู่ที่เรือนของราศีพิจิกเนาะแล้ววันที่ หกเขาก็จะไปขึ้นไปอยู่ที่ราศี ธนูนะครับ แล้วอยู่ที่ธนูไปจนถึงวันพฤหัสเขาไปอยู่ที่มังกรนะครับ เพราะฉะนั้นพฤหัสกับศุกร์เนี่ยจะอยู่ที่มังกรนะครับ เพราะฉะนั้นดาวจันทร์จะไปกระตุ้น สามเรือนนี้ของลัคนาอะไรก็ลองท่องเอาเองแล้วกัน อย่างของคนลัคนามังกรเองแสดงว่าเมื่อกี้มันไปกระตุ้นลัคนาของเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีเรื่องของความรักมีเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาก็ได้นะครับผมลัคนาต่อไปก็คือลัคนากุมนะลัคนากุมวันจันทร์ออกมาเป็น Page of Swords นะครับผมอ่าเด็กน้อยต้องฝึกหัดเนาะเล่าเรียนต่อไปวันอังคารออกมาเป็น The Star เมื่อฝึกเรียนแล้วก็จะต้องมีความหวังที่จะต้องสู้เนาะมีความหวังที่จะต้องตั้งเอาไว้ และวันศุกร์อ๋อวันอังคารออกมาเป็น The Sun จาก Star กลายเป็น The Sun อ่าเนาะแสดงว่ามีความหวังขึ้นเนาะวันนั้นจันทร์ไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่าเอออยู่ตรงที่ลาภะแน่เลยใช่ป่ะ วันจันทร์วันอังคารใช่ป่ะเมื่อกี้มันอยู่ที่ เออราศีพิจิกเนาะราศีพิจิกมันเป็นกัมมะ แล้วมันก็มาเป็นลาภะสองวันอ่าเสร็จแล้ววันพฤหัสวันศุกร์เนาะพฤหัสมันออกมาเป็น Wheel of the Fortune นะครับ Wheel of the Fortune แล้วก็วันศุกร์ของคนลัคนากุมออกมาเป็น Seven of Cups ทางเลือกมากมายต่างๆ นานาเป็นวินาศนะจันทร์ไปอยู่ในเรือนวินาศของคนลัคนาราศีมีนเนาะวันจันทร์ออกมาเป็น Eight of Cups อ่าอาจจะได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งวันอังคารออกมาเป็น Four of Staff นะครับความมั่นคงนะครับ แล้ววันพุธออกมาเป็น The Emperor โอ้โห นะการเป็นเจ้าคนนายคนแล้ววันพฤหัสออกมาเป็น Five of Cup นะครับห้าถ้วยอาจจะมีสิ่งที่เสียใจแต่ก็ไม่เป็นไรเราต้องสู้กันต่อไปนะครับ แล้ววันศุกร์ของเราออกมาเป็น Six of Cup โอ้เนาะบางทีมันก็เสียใจบางทีก็อยากจะกลับไปแก้ไขปัญหาเดิมๆของเราอยู่นะครับ คนลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีเมษนะครับ ลัคนาราศีเมษเอง วันจันทร์ออกมาเป็น เฮ้ยใช่ปะวะ Ten of Cup เลยฮะโอ้ยพรุ่งนี้จะต้องถูกหวยหรือเปล่าวันเนี้ยเนาะโอ้เป็นเรื่องดีๆเลย บางคนเนาะ <laughs> ไม่บอกแล้วกัน Two of Cup เนาะวันอังคารอ่าก็คือการร่วมการร่วมกิจการหรือว่าการร่วมหุ้นกัน วันพุธออกมาเป็น Eight เฮ้ย Eight of Coin อ่าก็ได้เงินอีกอู้อะไรเนี่ย รับไต้เอียหรือเปล่า วันพฤหัสออกมาเป็น Queen of Cup เออพุธเออเมฆดีว่ะ เพราะว่าเมฆดาวเขาจะไปอยู่ที่อะไรเอ่ยจำได้ป่ะ วันแรกเขาจะไปอยู่ที่เรือนของมรณะ และอีกสองวันเขาจะไปอยู่ในเรือนของอ่าสุภะและอีกสองวันเขาไปอยู่ในเรือนของกัมมะนั่นเองนะอ่าเพราะนั้นคนลัคนาราศีเมษวันศุกร์คุณออกมาเป็น Four of Staff นะความมั่นคงนะครับเอ้ยเมื่อกี้มัน Four of อะไรวะ Four of Swords เนาะเออของคนลัคนามีนเมื่อกี้วันอังคารมันเป็น Four of Swords เนาะก็ฟื้นจากความตายอ่ะต้องแก้ใหม่เนาะบางทีดูอย่างรวดเร็วเกินไป เพราะว่าเราจะทำคลิปให้เร็วขึ้นนะครับ วันจันทร์ของคนลัคนาราศีพฤษภออกมาเป็น The Universe เจ้าแม่กวนอิมออกมาประทานพรเลยอ่าเนาะก็คือ The World นั่นเอง วันอังคารของคนลัคนาพฤษภออกมาเป็น King of Coin ราชาแห่งเหรียญเนาะวันแรกอยู่ที่ไหน วันแรกของคนพฤษภน่าจะอยู่ที่ปัตตานีพอวันที่สองที่สามจะอยู่ที่มรณะ แล้ววัน ศุกร์พฤหัสศุกร์ของคุณจันทร์จะไปกระตุ้นที่สุภะนะครับ เพราะฉะนั้นวัน อะไรต่อเมื่อกี้ King of Coin วันอังคาร วันพุธของคุณออกมาเป็น Five of Staff เนาะห้าคาถาปัญหาก็ต้องเข้ามาอ่านะเพราะมันตกอยู่ในเรือนมรณะ และวันพฤหัสของคุณออกมาเป็น Nine of Cups พึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับเออเนาะเก้าถ้วยพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็วันศุกร์ออกมาเป็น Eight of Cup เนาะก็คือแปดถ้วยลองไปหาอะไรที่มันดีเมื่อเราพึงพอใจแล้วเราลองกระเถิบเข้าไปอีกนิดนึงไปหาสิ่งที่เราจะไปต่อให้มันได้เนาะมันก็ตกอยู่ในเรือนของสุภะนั่นเอง คนลัคนาราศีเมถุนเนาะวันจันทร์ของคุณจะตกอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยวันจันทร์ของคนลัคนาราศีเมถุนเท่าที่มองดูจะตกอยู่ในเรือนของสุภะแล้ววันอังคารวันพุธจะตกอยู่ในเรือนของ อลิใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวนะ คนลัคนาราศีเมถุน วันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของอลิแล้วว่าวันอังคารวันพุธตกอยู่ในเรือนของปัตตนิวันพฤหัสศุกร์คุณตกอยู่ในเรือนของมรณะเพราะฉะนั้นตกเสียอยู่สี่วันสามวันเนาะเพราะฉะนั้นวันจันทร์ของคุณออกมาได้เป็น Two of Staff นะสองคทาอ่าตกอยู่ในเรือนของอลิใช่ไหมสองคทาเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการร่วมหุ้นอะไรประมาณนี้ วันอังคารของคุณตกอยู่ในเรือนของ The Moon เนาะก็เป็นปัตตนิละเข้าปัตตนิก็คือ The Moon เนาะก็ ลองคิดดูว่าจะต้องทำอะไรจินตนาการสร้างสรรค์หรือว่ามันเป็นเรื่องของการเพ้อเจ้อวันพุธเองตกอยู่ในเรื่องของ The Death ก็เป็นปัตตนิเหมือนกันเอออาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เพราะ The Moon คือการจินตนาการสร้างสรรค์แล้วก็พอมาเป็นวันพุธใช่ป่ะมันก็คือ เออ The Death อาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ได้พอมาเป็นวันพฤหัสเองตกอยู่ในเรือนของมรณะเนาะ The Fool อ่าเพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วว่าจะเป็นคนโง่หรือเปล่าหรือว่าจะต้องโยนหินถามทางไปและวันศุกร์ของคุณยังตกอยู่ในเรือนของมรณะนั้นเป็น Knight of Staff นะอัศวินก็จะต้องจัดการปัญหาต่างๆนานาคนลัคนาราศีกรกฎเนาะวันพรุ่งนี้ของคุณวันจันทร์ของคุณยังตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยวันพรุ่งนี้ยังตกอยู่ในเรือนของปุตตะและอีกสองวันอังคารพุธจะตกอยู่ในเรือนของอลิแล้วก็ วันพฤหัสศุกร์จะตกอยู่ในเรือนของปัตตนิโอ้โหนะเพราะฉะนั้นวันจันทร์ของคนลัคนาราศีกรกฎ Two of Swords นะสองดาบไปไหนไม่ได้โอ้โหตกอยู่ในเรือนของปุตตะใช่ไหมพอวันอังคาร ตกอยู่ในเรือนของ เอ่ออลิอลิเลยออกมาเป็น Knight of Coin อ่าอัศวินเหรียญนะครับก็ต้องพยายามที่จะเก็บเหรียญเนาะและวันพุธออกมาเป็น Ten of Staff โอ้โหตกอลิพอตกอลิวันพุธออกมาเป็นสิบคทาเลยต้อง เนาะปัญหาลุมเล้าเราเราก็ต้องแก้ไขและพอมาเป็นพฤหัสเข้าสู่เรือนของปัตตนิละอ่า Knight of Cup ราชาแห่งถ้วยก็มานะครับแล้วก็วันศุกร์เนาะตกอยู่ในเรือนของปัตตนิเหมือนกัน King of Staff อ่า โอ้โหราชาถ้วยและราชาคทามาทั้งคู่เลยแสดงว่าอ่าถ้าดูตามดาวที่ดาวจันทร์มันเคลื่อนโคจรห้าวันใช่ป่ะเราเพิ่มเข้าไปให้คุณแล้วนะคุณจะได้แบบมีจุดให้จับด้วยนะครับโอ้ดูคลิปนี้แล้วมีทั้งโหราศาสตร์และมีทั้งไพ่เนาะก็ไพ่มันอาจจะออกมาสอดคล้องกันนะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ของคุณวันจันทร์คุณจะมีดาวจันทร์อยู่ในเรือนของสหัชชะวันอังคารวันพุธจะอยู่ในเรือนของพันธุเรื่องบ้านและวันศุกร์พฤหัสจะอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเพราะนั้นคุณจะ คนลัคนาราศีสิงห์ก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้าน แล้วก็บริวารอ่ะประมาณนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์ของคุณตกอยู่ใน Eight of Staff อ่ะการขยายขยายอาณาเขตหรือเรื่องของการที่จะคบหาคนเพราะว่ามันตกอยู่ในเรือนของสหัชชะวันอังคารของคุณตกอยู่ในเรือนของพันธุเรื่องบ้าน Temperance อ่าอาจจะต้องมีเรื่องอดทนเกี่ยวกับเรื่องของบ้านคนในบ้านเนาะวันพุธของคุณอาจจะอยู่ที่ High Priestess อ่าเพราะฉะนั้นคุณคิดเองว่าคุณจะต้องทำยังไงแก้ปัญหายังไงดีในเรื่องของพันธุนะครับแล้ววันพฤหัสนั้นตกอยู่ในเรือนของปุตตะเป็น Two of Coin เนาะ Two of Coin ก็คือสองเหรียญเนาะสองเหรียญก็คืออาจจะต้องเป็นการ balance ต้องช่วยเหลือบริวารของคุณและวันศุกร์เนาะยังอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเพราะฉะนั้นออกมาเป็น Eight of Coin เนาะก็คือแปดเหรียญกัน หางานใหม่อะไรอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับปุตตะอ่าเนาะเพราะฉะนั้นผมใส่เรือนให้เข้าไปใน episode ที่สองน่าจะมีประโยชน์กับคุณในการที่จะดูการเปิดไพ่แบบสับๆเนาะอาจจะไม่เร็วเพราะเราต้องบรรยายให้คุณนะครับผมลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกันจันทร์วันจันทร์อยู่ในเรือนของกระตุ้นแลกระดุมพระวันอังคารกระตุ้นเรือนสหัชชะพุธสหัชชะแล้วก็พฤหัสศุกร์กระตุ้นพันธุนะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์กระตุ้นในเรื่องของกระดุมพระการเงิน Eight of Swords ก็มาเพราะฉะนั้นหนึ่งดาบมาคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องจัดการเรื่องของการเงินได้ไหมอ่าหรือว่าจะต้องมีโปรเจกต์ที่จะต้องจัดการวันอังคารของคุณตกอยู่ในเรือนของสหัชชะ Ten of Swords นะครับผมโอ้โหสิบดาบมาเลยแสดงว่าวันอังคารคุณต้องระวังในเรื่องของเพื่อนการทะเลาะวิวาทนะครับและวันพุธของคุณเป็น Justice ห้าสิบ ห้าสิบอ่าเพราะฉะนั้นจากการทะเลาะกันวันอังคารวันพุธดูซิว่าจะตัดสินใจยังไงดีนะความยุติธรรมหรือครึ่งครึ่งนะพอวันพฤหัสตกอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมครับพันธุ Six of Staff เนาะโอ้โห แสดงว่าชนะเลิศเนาะชนะเลิศในเรื่องของหกคทาวันพฤหัสคุณชนะเออเนาะจาก Justice เนาะจากสิบคทาสิบดาบกลายมาเป็น Justice แล้วก็กลายมาเป็น Six of Staff นะก็คือหกคทาและวันศุกร์ของคุณออกมาเป็น Page of Cup อ่ะนั่งเรียนรู้อะไรไปของคุณไปคนลัคนาราศีตุลเนาะพรุ่งนี้จันทร์ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระถูกไหมเออ <laughs> ไม่ใช่สิเมื่อกี้ลัคนาราศีกันเมื่อกี้มันตกอยู่ในเรือนของสหัชชะใช่ไหมสหัชชะแล้วก็มาเป็นพันธุและปุตตะเออไปแก้เองแล้วกัน <laughs> นะคนลัคนาราศีตุลพอมองปลงมา ผัวจะปวดอ่ะคนลัคนาราศีตุลอ่ะลัคนาราศีกันเอาใหม่เดี๋ยวบอกว่าโอ๊ยไม่ยุติธรรมอ่ะลัคนาราศีกันวันแรกเป็น Eight of Swords นะก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนได้งานจากเพื่อนอ่าเนาะการการจัดการกับเพื่อนเพราะเกิดอยู่ในศาสตร์ชะวันอังคารวันพุธตกอยู่ในเรือนของปุตตะปุตตะก็เป็น Ten of Swords ก็ยังเป็นเรื่องของเอ้ย วันอ่าเป็นพันธุเนาะเป็นพันธุนะลัคนาราศีกันโอ้ยมั่วละลัคนาราศีกันนะครับผม เออเห็นใจด้วย หาออกซิเจนไม่เจอเนาะลัคนาราศีกันวันอังคารเป็นสหเออเป็นพันธุเรื่องบ้านเพราะนั้นปวดหัวกับเรื่องบ้านงานเยอะแยะมากมายอาจจะต้องแบบว่าทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยเนาะคนลัคนาราศีกันในวันพุธก็ยังเป็นเรื่องบ้านก็คือ The Justice ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะแล้วก็ความยุติธรรมในบ้านไปจัดการเราเองพอวันพฤหัสศุกร์ตกอยู่ในเรือนของปุตตะ ปุตตะยังเออปุตตะละบริวาร Six of Staff เนาะก็ชนะบริวารดูแลบริวารได้เป็นอย่างดีและวัน ศุกร์เนาะก็เป็น Page of Cup ก็คือเรื่องของการที่คุณจะ อ่าวางแผนดูแลบริวารหรือให้การศึกษา หรือว่าอยากจะมีเด็กเราก็ต้องแบบว่า เอ๊ะ ต้องศึกษากับเขาอ่าประมาณนั้นเนาะคนลัคนาราศีตุลวันแรกของคุณนะตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระจันทร์ตกกระดุมพระอังคารพุธตกอยู่ในเรือนของสัจชะ และพฤหัสศุกร์ตกอยู่ในเรือนของพันธุอ่ะนะวันจันทร์อ่ากระดุมพระกระดุมพระ Knight of Coin เนาะเก้าเหรียญแปลว่าจะรวยอ่ะคนลัคนาราศีตุลวันจันทร์จะรวยอ่ะเนาะ Knight of Coin น้องนาจามาเอง วันอังคารเนาะตกอยู่ในเรือนของสหัชชะเนาะ The Devil อ้าวเพื่อนดีเปล่าเออเนาะระวังเรื่องเพื่อนเนาะวันพุธก็ยังเป็นสหัชชะอยู่นั้นก็คือ Queen of the Sword นะครับอาจจะมีผู้หญิงมีอำนาจเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าต้องจัดการกับคนคนนี้หรือว่าทำตัวเป็นคนคนนี้เป็นผู้หญิงที่จะต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่ต้องจัดการทุกสิ่งอย่าง และวันพฤหัสและศุกร์นั้นตกอยู่ในเรือนของพันธุนะ พันธุคือเรื่องบ้าน ก็เป็น four of cup เนาะสี่ถ้วยสี่ถ้วยก็คือบางสิ่งบางอย่าง เป็นหญ้าปากคอกบางสิ่งบางอย่างมันดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปหาอะไรใหม่เข้ามานะครับ บางทีมันแบบว่ามีข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็วันศุกร์เนาะก็ยังเป็นพันธุเหมือนเดิมก็เป็น Page of Coin ก็ทำมาหากินหาเงินไปอ่าคนลัคนาราศีต่อไปคือจบยังเนี่ย <laughs> บอกพิจิกกูรอตั้งนานแล้วลัคนาราศีพิจิก วันจันทร์ตกอยู่ในเรือนของตัวเอง วันอังคารวันพุธตกกระดุมพระ วันพฤหัสศุกร์ตกอยู่ในเรือนของสหชะนะอ่ะเพราะนั้นวันจันทร์ตกอยู่ในเรือนของตัวเอง ได้เป็น Five of Swords อ่าตีรันฟันแทงกันแน่นอน พรุ่งนี้คนลัคนาราศีพิจิก เตรียมตีกันเลย วันอังคารตกอยู่ในกระดุมพระการเงินละ โอ้ยังเป็น Three of Swords <laughs> เหลือดาบเยอะเว้ยห้าดาบไม่พอ มันยังไม่จบ วันจันทร์มันยังไม่จบ อังคารมันตีต่อ อ่า มันตีต่อเรื่องของกระดุมพระเนาะ แล้ววันพุธมันก็ยังเป็นกระดุมพระ อ่ะ Magician ก็ต้องหาทางรอดละ ว่าจะไม่ตีกันแบบสามดาบละเนาะ อะไรเงี้ย เพราะนั้นเศร้าเสียใจ ก็จะต้องหาทางรอดให้เป็น Magician ในวันพุธนะ เสร็จแล้วในวันพฤหัสศุกร์ตกอยู่ในเรือนของสหัชชะใช่ไหมอ่าชิบหายไหม ดาบอีกเก้าดาบ อู้ ตายเหอะ ฝันร้ายอีก เอาไปฝันวันพฤหัสเนาะ แล้ววันศุกร์ อืม Five of Coin อ๋อมีเรื่องสูญเสียเงินสงสัยต้องจ่ายแต่เอียอืมนะอังเปาตัวตัวใกล้ล่ะ อ่ะนะ คนลัคนาราศีสุดท้ายคือลัคนาราศีธนู วันจันทร์พรุ่งนี้ของคุณตกอยู่ในเรือนวินาศ อังคารพุธตกอยู่ในเรือนลัคนา วันพฤหัสศุกร์ตกอยู่ในเรือนกระดุมพระนะ วันจันทร์ตกอยู่ในเรือนวินาศ วินาศ วินาศ Seven of Coin เจ็ดเหรียญ โอ้ สิ่งที่สร้างมาสิ่งที่กำลังรอคอยอาจจะไม่ได้เนาะ วันอังคาร ตกที่ตนุตัวเราเองก็เป็น Three of Staff อาจจะมองเรื่องของอนาคตเรื่องของการจัดการต่างๆนานา วันพุธของคุณตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระ Ten of Coin เอ้ย ถูกป่ะ วันพุธตกอยู่ในเรือนของตัวเราเอง ตัวเราเองเหมือนกันเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็วันจันทร์ตกอยู่ในเรือนวินาศใช่ป่ะ ก็เป็น Seven of Coin นะครับ Seven of Coin เราบวกเรือนเข้าไปเนาะ พอวันอังคารตกอยู่ทับตัวเองเป็น Three of Staff มองอนาคตของตัวเอง การสร้างจัดการต่างๆ นานา การร่วมหุ้น การอะไรก็ได้ วางแผนอนาคต และวันพุธก็ยังเป็น Ten of Coin ก็คือ สิบ เหรียญ อ๋อ อาจจะมีเงินเข้ามาก็ได้เนาะ เพราะช่วงนี้ดาวศุกร์ทับลัคนาของคนลัคนาราศีธนูอยู่ และวันพฤหัสศุกร์ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระ เพราะฉะนั้นวันพฤหัส Six of Swords <laughs> หกดาบเนาะหกดาบการเดินทางทางน้ำเพื่อปลดปล่อยความยากจนหรือว่าทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะทำให้การเงินของเราคล่องตัว และวันศุกร์ของคุณยังตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระ นั่นคือ The Empress อ่ะสวยและรวยมากนะครับ เพราะนั้นนี่คือทั้งหมดของคนทั้งหมด สิบสอง ลัคนา วันนี้เราเติมเรือนเข้าไปให้คุณว่า ห้า วันนี้อยู่ในเรือนไหน เออ น่าจะเอาไปใช้ในเป็นความรู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แหละ เราก็ต้องลาไปละเนาะ ด้วยเพลงนี้ ไม่ว่างที <laughs> ไม่ร้องดีกว่า โอเค พอละ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแบนถ้าเราใส่เพลง สวัสดีครับ